มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะตอนนี้
ครับ สำหรับแฟนเพจบูมเอ๋รีวิวบ้านนะครับก็คือเราจะให้แอร์ เก้าพัน บี ที ยู เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ถังน้ำนะครับแกรนิตนะครับ หนึ่งพัน ลิตรพร็อพครับผมแล้วก็เป็นพิธีขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
ห้องแถวทรงกล่องเก้าห้องด้วยกันนะคะระยะการก่อสร้างนานไหมคะ
เอ่อตรงนี้อยู่ที่สี่เดือนครับผม
ฐานรากให้เป็นอะไรคะ
ฐานล่างให้เป็นฐานแผ่นนะครับขนาดหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรครับ
เสาล่ะคะ
เสาเป็นเสาหล่อหน้ายี่สิบเซนครับผม
ค่ะอิฐล่ะ
อิฐเป็นอิฐบล็อกครับผม
หลังคาล่ะคะ
หลังคาตัวนี้ต้องเน้นเลยนะครับว่าเป็นของ BlueScope
แล้วช่างหนุ่ยเนี่ยรับสร้างกี่ห้องขึ้นไปคะ
ครับผมรับสร้างตั้งแต่สี่ห้องขึ้นไปครับ
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านและเรื่องช่างค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋อยู่กับแขกพิกรรับเชิญเป็นใครนะคะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ช่างหนุ่ยครับ
ช่างหนุ่ยวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อำเภอนิคมพัฒนาครับจังหวัดระยอง
ด้านหลังนะคะเป็นห้องแถวทรงกล่องสวยๆนะคะมีทั้งหมดกี่ห้องด้วยกันคะ
ทั้งหมดเก้าห้องครับ
แล้วแต่ละห้องมีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
แต่ละห้องนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ สามจุดห้า ครับลึกเก้าเมตรครับผม
พื้นที่สอยค่ะ
พื้นที่ใช้สอยสามสิบสองตารางเมตรครับ
ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ด้านในประกอบด้วยหนึ่งนอนหนึ่งน้ำหนึ่งโถง แล้วก็หนึ่งครัวแล้วก็ลานซักล้างครับ
จบอยู่ที่ห้องเท่าไหร่คะ
จบห้องหนึ่งจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทครับ
ค่ะแล้วคิดเป็นตารางเมตรค่ะค่าของค่าแรงค่ะ
หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อตารางเมตรครับ
ด้านหน้านะคะด้านหลังท่านผู้ชมนะมีทั้งหมดกี่ห้องด้วยกันคะช่าง
ทั้งหมดตรงนี้เป็นเก้าห้องครับผม
แล้วช่างหนุ่ยเนี่ยรับสร้างกี่ห้องขึ้นไปคะ
ครับผมรับสร้างตั้งแต่สี่ห้องขึ้นไปครับ
แล้วถ้าใครสนใจล่ะสามารถติดต่อช่างหนุ่ยได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เก้า เก้า ครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปรับชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่างหนุ่ยคะสอบถามโปรโมชั่นหน่อยค่ะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะตอนนี้
ครับ สำหรับแฟนเพจบูมเอ๋รีวิวบ้านนะครับก็คือเราจะให้แอร์ เก้าพัน บี ที ยู เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ถังน้ำนะครับแกรนิตนะครับ หนึ่งพัน ลิตรพร็อพครับผมแล้วก็เป็นพิธีขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
โปรโมชั่นนี้เรามีสิ้นสุดไหมคะถึงเมื่อไหร่คะ
โปรโมชั่นนี้นะครับจะให้ถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
อ่ารีบโทรกันเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหมดโปรดีๆนะคะไปค่ะช่างหนุ่ยสอบถามเลยค่ะอย่างหน้างานตรงนี้ห้องแถวทรงกล่องเก้าห้องด้วยกันนะคะระยะการก่อสร้างนานไหมคะ
ตรงนี้อยู่ที่สี่เดือนครับผม
ฐานรากให้เป็นอะไรคะ
ฐานล่างให้เป็นฐานแผ่นนะครับขนาดหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรครับ
เสาล่ะคะ
เสาเป็นเสาหล่อหน้ายี่สิบเซนครับผม
ค่ะอิฐล่ะ
อิฐเป็นอิฐบล็อกครับผม
หลังคาล่ะคะ
หลังคาตัวนี้ต้องเน้นเลยนะครับว่าเป็นของ BlueScope นะครับ
ค่ะ BlueScope เลยเหรอคะ
ใช่ครับตัวนี้เขาแนะนำว่าเป็นตัวลดลดร้อนลดเสียงเสียงฝนที่กระทบนะครับจะทำให้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมความร้อนก็จะลดลงด้วยครับผม
อืม ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเกรดที่ลูกค้าเลือกครับผม
ช่างหนุ่ยโมหรือเปล่าตารางเมตรค่าของค่าอะไร หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้หลังคาเป็น
ใช่ครับ
BlueScope เสาหล่อ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ต้องได้แบบนี้นะคนโทรมา
ครับผมใช่ครับ
สำหรับนะคะระเบียงด้านหน้าเนี่ยปูกระเบื้องให้ด้วย
ใช่ครับตัวนี้เราปูให้กระเบื้องให้ด้วยครับผม
อันนี้ มีเสียส่วนต่างไหมคะ
ตรงนี้ไม่มีครับ
ไม่มีเสียส่วนต่างเลย
ใช่ครับไม่มีครับผม
ค่ะอย่างหน้าต่างเราให้เป็นหน้าต่างอะไรจ๊ะ
ตัวนี้เป็นหน้าต่างสั่งตัดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างประตูล่ะคะ
เป็นประตูไม้มัสยาครับ
ค่ะอย่างเงี้ยเวลาอนาคตเขาจะมีบวมไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับมีการอบอย่างดีครับผมป้องกันเรื่องของเอ่อการบวมการหดตัวได้ด้วยครับ
ทนแดดทนฝนไหม ค่ะแล้วอย่างงานสีล่ะคะ
งานสีงานสีตัวนี้เป็น Four Season ครับ
ความสูงหน่อยค่ะ
อ่าความสูงนะครับก็คือภายนอกนะครับอยู่ที่ประมาณสามเมตรห้าสิบถึงสี่เมตรเลยครับผม
ค่ะ ฝ้าด้านนอกเราให้อะไรคะ
ฝ้าด้านนอกเป็นฝ้าทนชื้นครับ
ทนชื้น
ใช่ครับ
แล้วก็มีไฟตกแต่งให้แบบนี้เลย
ใช่ครับเป็นไฟดาวไลท์กระป๋องครับผมอ่าฮะ
อืมมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพามาชมนะคะทางโซนบริเวณของอ่าโซนมิเตอร์ไฟกันก่อนดีกว่า
ครับ
อย่างมิเตอร์ไฟอย่างเงี้ยเรามีการเดินสายแล้วก็มีลูกค้าเสียส่วนต่างเพิ่มหรือเรามีให้กับราคานี้เลยคะ
เอ่อลูกค้าเสียส่วนต่างเรื่องของมิเตอร์นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเขาต้องการให้มีจุดรวมจุดเดียวเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็คือไม่ได้รวมกับในราคา หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ครับ
แล้วมิเตอร์น้ำล่ะคะ
มิเตอร์น้ำตัวนี้เราแถมให้ครับ ตัวนี้เป็นของซันว่าเลยครับ
ก็คือเดินระบบให้หมดแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย
ใช่ครับเดินแยกห้องต่อห้องเลยครับ
อืมแล้วฟุตบาทด้านข้างล่ะคะ
ฟุตบาทด้านข้างตัวนี้ให้เราเทปูนให้ครับเพราะว่าลูกค้าต้องการจะตั้งเอ่อเป็นถังน้ำครับผม
เรามีการแถมแบบกี่เมตรขึ้นไปไหมคะเราบอกไหม
เอ่อตัวนี้ขึ้นอยู่กับการคุยเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าบางคนเราจะแถมให้หนึ่งเมตรลูกค้าบอกขอเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องขอส่วนต่างหน่อยแต่จริงๆแล้วราคาเนี้ยจะได้ราคาเออจะได้ฟุตบาทที่ หนึ่งจุดห้า เมตรเลย
โอ
ครับผม้
ถือว่าได้ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ระยะการก่อสร้างนี่คือนานไหมคะทั้งหมดเนี่ย
เอ่อสี่เดือนครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของฝนแล้วก็ตรงนี้มันเป็นที่ชุ่มน้ำซึ่งนิคมพัฒนาเนี่ยฝนตกบ่อย
ค่ะแล้วถ้า
ครับผม
เอฟ ซี เขาดูคลิปอยู่ตอนนี้เขาอยากจะให้ช่างไปสร้างอ่ะพร้อมลงหน้างานได้เลยหรือเปล่าคะ
เอ่อถ้าคุยสัญญาลงตัวนะครับก็สามารถที่จะลงงานได้เลยตั้งแต่เดือนหน้าครับเดือนหน้าก็คือพรุ่งนี้แล้ว
แล้วช่างหนุ่ยรับสร้างที่ไหนบ้าง
ครับผม เอ่อผมรับสร้างที่ชลบุรีระยองนะครับแต่ถ้าที่อื่นถ้าไกลหน่อยเราก็ไปได้ครับผม
อืมก็คุยกันนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วอย่างสีส้มๆนี่คืออะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เราจะมี สำสำหรับคนตรวจนะครับจะเป็นเจ๊นะครับสำหรับตรวจว่าตรงไหนไม่เรียบร้อยบ้างเขาจะติดสติกเกอร์ให้ช่างสีคอยเก็บให้ครับ
โอ้เราทำตามหลักวิศวะเลยอะไรไม่ดีคือแปะ Post-it ปุ๊บแก้ไขงาน
ใช่ครับใช่ ครับผมถูกต้องครับ
ช่างหนุ่ยพาหนูชมด้านในหน่อยค่ะ
ครับ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
โอ้แต่เข้ามาคือน่าหรูหรามากๆเลยนะคะอย่างโซนนี้เป็นบริเวณของห้องนอนเนาะมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องนอนนะครับจะอยู่ที่ สามจุดแปดคูณสามจุดห้า ครับ
กระเบื้องที่ปูล่ะคะ
กระเบื้องเป็นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบครับ
จากพื้นถึงฝ้าค่ะ
จากพื้นถึงฝ้าตัวนี้จะอยู่ที่สามเมตรเลยครับ
ค่ะนี่นะคะมีตู้คอน sumer ให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับมีตู้คอน sumer ให้ด้วยครับแล้วก็เป็นช่อง service นะครับอ่า
ค่ะท่านผู้ชมห้องนี้ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องที่เสร็จสมบูรณ์
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็จะอยู่ทางห้องแรกเลยใช่ไหมคะช่างหนุ่ย
ใช่ครับใช่
มาค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะ โดยรอบพร้อมๆกันเลยด้านนี้เลยค่ะ อย่างประตูลูกค้าสามารถเลือกได้ไหมคะ
เออประตูเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับจะเป็น ยู พี วี ซี หรือว่าเป็นไม้แท้ก็ได้ครับผม
ตัวนี้เรามีตัวสต็อปประตูให้กับลูกค้าด้วย
นะฮะ ใช่ครับใช่ตัวนี้ก็จะตอบประตูด้วยครับ
บัวล่างมีให้พร้อม
บัวล่างอันนี้พร้อมเลยครับในราคานี้
ปลั๊กไฟกี่จุดคะ
ปลั๊กไฟนะครับเราจะอยู่ให้สามจุดนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติมก็ให้อีกหนึ่งจุดเป็นสี่จุดได้ครับ
นี่ค่ะก็ยังเหลือติดตั้งในการช่อง service ด้านบน
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ล่ะคะ
ด้านนี้นะครับเป็นประตูสั่งตัดเป็นแบบสไลด์นะครับอันนี้
รวมไหมคะ
ลูกค้า อันนี้ก็รวมในราคา หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมบอกเลย วงการห้องแถวอะสะเทือนแน่ๆเพราะว่า รายละเอียดวัสดุงานเนียบมากๆแล้วถ้าลูกค้าเขาสนใจอะอยากจะไปดูเรามีหน้างานที่ไหนเขาเข้าดูได้บ้างคะ
ครับผมหน้างานนะครับที่สามารถเข้าดูได้นะครับก็คือมีที่นี่นะครับยังสามารถเข้าดูได้ครับผมอีกไม่กี่วันครับแล้วก็จะมีที่เนินโม่ครับก็คือแถวแถวชลบุรีนะครับก็ตรงนั้นกำลังปูกระเบื้องอยู่แล้วก็ขึ้นโครงสร้างอีกอีกเฟสหนึ่งครับผม
ก็เข้าดูได้ทุกหน้างานเลย
ใช่ครับตอนนี้กำลังผูกคานอยู่คานเราจะให้เป็นสี่สิบคูณยี่สิบเลยเป็นเหล็กสิบสองเต็มครับ
โอ้ก็คือเข้าไปตรวจหน้างานไม่มีหมกเม็ด
ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนครับ
<laughs> สำหรับนะคะโซนนี้เป็นบริเวณของโซนอะไรคะ
อันนี้เป็นโซนห้องครัวนะครับก็คือเราจะมีซิงค์หนึ่งหลุมให้นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ตัวนี้อย่างที่บอกครับว่าเราทำนะครับก็คือสามารถนั่งได้ วางของได้เลยอันนี้
อึ๊บโอ้โห
อย่างนี้ได้เลยครับผมอ่าฮะ
ไม่ต้องห่วงนะคะโทรศัพท์แตกก็เรื่องของมันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ไม่เป็นไรครับเพราะโทรศัพท์ยกได้แล้ว
อ่ะอันนี้ก็คือขอเคาน์เตอร์ให้มันไซส์ประมาณสักหกสิบแล้วก็มี sink ให้ด้วยระบบทุกอย่างให้พร้อมเลย
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศด้วย
จะมีช่องระบายอากาศด้วยครับแล้วก็ปลั๊กไฟหนึ่งตัวครับผม
อืมนี่นะคะสองจุดด้วยกันทางด้านนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถือว่าจัดได้ใหญ่มากๆเลยนะคะพื้นที่กี่ตารางเมตรนะคะต่อห้อง
ต่อห้องนะครับอยู่ที่สามสิบสองตารางเมตรอ่าฮะห้องตรงนี้จะอยู่ที่
จะชัด
สองจุดสองคูณสองจุดสอง ครับผม
ค่ะแล้วห้องนี้ล่ะจ๊ะ
ห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับเอ้ยขอโทษครับอันนี้เป็นห้องน้ำครับแต่เราไว้นอนได้ครับผมเพราะว่ามันกำลังเหมาะสมเลยครับ
ไปค่ะทางหนุ่ยพาชมด้านในกันเลยดีกว่านะคะสำหรับภายในห้องน้ำมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับผม ห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองคูณสองจุดสอง ครับ
ให้อะไรบ้างคะ
ตัวนี้นะครับก็จะมี ปลั๊กสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็มี ฝักบัวนะครับครับผมแต่ตัวเนี้ยจะเป็นลูกค้าเขาเพิ่มส่วนต่างมาครับผม แล้วก็จะมีช่องสำหรับวางของได้ครับผมอันนี้ก็คือไว้วางเครื่องสบู่ยาสระผมอะไรอย่างเงี้ยวางได้เลยครับ
ปูกระเบื้องไซส์ประมาณเท่าไหร่คะความสูง
เอ่อกระเบื้องนะครับตัวนี้จะอยู่ที่สองเมตรครับอ่าฮะ
มีตัวกันอายให้ด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ตัวนี้ก็มีตัวกันโซนเปียกโซนแห้งให้ครับผม
จ้ะ
แล้วก็สุขภัณฑ์นะครับจะเป็นสองชิ้นนะครับของโมย่าครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าเขาขอเป็นอ่างแขวนปกติเราจะทำเคาน์เตอร์ให้แต่นี้ลูกค้าบอกว่าขอก่อ
ชักโครกค่ะ
top ตรงเนี้ยสำหรับวางของได้นะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวก่อ
ค่ะ
top แทนครับผม
ค่ะกระจกที่แขวนของได้หมดเลย
กระจก ใช่ครับผมแบบนี้เลยครับ
คนดูคลิปต้องได้แบบนี้นะช่างห้ามโม้นะ
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> ไปค่ะท่านผู้ชมยังไม่จบนะคะเหลืออีกโซนหนึ่งบริเวณด้านนอกก็คือบริเวณของซักล้าง
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วหนุ่ยอธิบายซักล้างให้ฟังหน่อยว่าเราให้อะไรกับลูกค้าบ้างคะ
เอ่อโซนซักล้างเนี่ยนะครับก็คือเราจะปูพื้นให้เป็นสี่สิบคูณสี่สิบนะครับแล้วก็จะมีถังแซกและบ่อซึมให้นะครับตัวนี้ถังแซกเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่เลยแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะให้อยู่ที่แปดร้อยนะครับแต่ถ้าพื้นที่เล็กหรือว่าไม่สามารถที่จะวางได้เราก็ให้หกร้อยแล้วก็มีบ่อซึมให้ด้วยบ่อซึมเพื่อป้องกันเรื่องของเอ่อถังแซกเต็มเร็วนะครับแล้วก็จะซึมระบายได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่เป็นสิบปีได้เลยไม่มีการดูดครับผม
ค่ะ ถังแซกหนูถามหน่อยให้ห้องต่อห้องหรือสองห้องให้ทีคะ
เอ่อเราจะให้ห้องต่อห้องเลยนะครับเพราะว่าเกิดปัญหาเรื่องของโดยทั่วไปนะครับถ้าเขาสองห้องต่อหนึ่งถังเนี่ยเวลากดฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะมีเหมือนมีน้ำกระเพื่อมนะครับมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยก็เลยเป็นห้องต่อห้องดีกว่าครับ
อ่า ค่ะนี่ท่านผู้ชมก็ช่างหนุ่ยอธิบายครบๆแล้วฝ้าด้านบนเนี่ยด้านนอกก็จะเป็นฝ้าระบาย
ใช่ครับเป็นฝ้าระบายครับ
มีปลั๊ก มีไฟให้หนึ่งจุด
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ
รู้ถามรางน้ำฝนหน่อยรวมในราคานี้ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
เออรางน้ำฝนนี่ไม่รวมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นสแตนเลสเลยลูกค้าเขา request ว่าขอขอเป็นสแตนเลสเขาก็เลยเพิ่มเงินไปครับผม
ค่ะมาค่ะท่านผู้ชมเรามาสรุปด้านหน้าอีกทีนึงค่ะว่า
ครับ
ห้องแถวทั้งหมดเก้าห้องเป็นทรงกล่องสวยๆแบบนี้ พื้นที่ทั้งหมดเลยอ่ะของเก้าห้องเนี่ยกี่ตารางเมตรด้วยกันแล้วจบอยู่ที่เท่าไหร่
ครับผมได้ครับ
มาค่ะ มาช่างหนุ่ย
ครับผม
กี่เก้าห้องพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เอ่อทั้งหมดนะครับอยู่ที่สองร้อย แปดสิบหกตารางเมตรนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นเก้าห้องนอนนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยรวมแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทครับผมโดย
แต่คือคนมีเงินสี่ สี่ห้องก็สามารถสร้างได้แล้ว
ใช่ครับเรารับทำตั้งแต่สี่ห้องขึ้นไปครับ
ค่ะแล้วทำไม เอฟ ซี บูมเอ๋รีวิวบ้านเนี่ยเขาดู ช่างหนุ่ยถึงต้องสร้างห้องแถวกับช่างหนุ่ยคะ
อ๋อตัวนี้นะครับก็คือทำงานทุกช่างนะครับก็หวังกำไรครับแต่เราอะถ้างานไม่ดีไม่ผ่านเราไม่ให้ ไม่ดีไม่ถูกใจนะครับเราไม่ให้ผ่านอ่า
อ่าท่านผู้ชมคำคมอาจจะงงๆหน่อยนะแต่แบบไปแกะเอาเอง
ถูกต้อง อ่า โทษครับ
<laughs> โอเคค่ะวันนี้ช่างหนุ่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ อ๋อเบอร์โทรนะครับ ท่านใดที่สามารถติดเอ่อสามารถติดต่อได้นะครับก็คือศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เก้า เก้าครับ